มีหลายๆคนถามนะคะว่าเอ๊แล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็นแพนเบสโปรตีนหรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโนหรือได้โปรตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินทันยาพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบ ทุกชนิดแน่นอนโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จําเป็นทั้ง9ชนิดค่ะนะคะอย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะอันนี้มีกรดอะมิโนนะะที่จําเป็นครบทั้ง9ชนิดเลยค่ะแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจําเป็นครบทั้ง9ชนิดเช่นกันนะคะแล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า B, C, A, A หรือ Branched Amino Acid เนี่ยทั้ง3ตัวครบถ้วนเลยและอยู่ ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะ b บริ c h นอ n Amino Acid หรือ BCAA คืออะไรนะคะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ตัวนี้เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วคนที่เป็นคนที่ออกกําลังกายแล้วกันนะคะอยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่เฟิร์มกระชับหรือมีมีกล้ามเล็กๆเ,เนี่ยนะ,ะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา BCAA หรือกลุ่มกรดอะมิโนแอซิดเนี้ยมารับประทานเสริมค่ะในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะก็มี BCAA เช่นกันคะ่ะโดยเฉพาะสารสก,กัดโปรตีนที่ไ s o l a t e จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะมีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลย ใน b r a n c h i n amino acid หรือ BCAA เนตัวแรกคือ iso leucine ค่ะนะคะตัว l e u c i n แล้วก็ตัววาล i n e ตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วผีด้วยกันแล้วก็มีใน MX protein เสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้ง3ตัวดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรดอะมิโนแอซิดครบหรือเปล่าครบทั่วแน่นอนนะคะนอกจาก BCAA หรือ b r a n c h i n amino acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนจําเป็นอีก6ตัวก็มีครบเช่นกันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอเนนค่ะเมทไทโอเนนในถั่วเหลืองโกโทพีอาจจะมีน้อยมีนะคะแต่มีน้อยนิดนึงแต่ว่าเนื่องจาก MX โปรตีนของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดำค่ะซึ่งข้าวและงาดำมีเมทไทโอเนนสูงนะคะก็จะช่วยเสริมกันไปแล้วก็จะทําให้เราได้รับกรดอะมิโนโครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะะซึ่งเมทไทโอเนนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็จะทําให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะและที่สําคัญเลยนะคะก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะนะคะช่วยให้การ นอนหลับดีขึ้นนะคะทริปตัแฟนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะยีสดีนะคะทาให้กรงต้นฐานเราดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโนรเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ